LWS Wisdom
ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ชอบการใช้ชีวิตแบบคนโสดของคนยุคใหม่ ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจต่างต้องปรับตัว วันนี้ LWS จึงมีธุรกิจที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนโสดที่น่าสนใจมาแนะนำ ธุรกิจที่ 1 การเช่าที่อยู่อาศัย ทุกวันนี้คนให้ความสำคัญกับการเดินทาง การเช่าที่อยู่อาศัยถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์มากกว่าการซื้อ ดังนั้นความสำคัญของการพัฒนาที่อยู่อาศัยพร้อมปล่อยเช่าต้องครบครันในทุกๆด้าน เช่น ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย Facility และงานบริการ ธุรกิจที่ 2 อาคารชุดที่เลี้ยงสัตว์ได้ คนไทยกว่า 65% นิยมเลี้ยงสัตว์ ซึ่งปัจจุบันอาคารชุดที่เลี้ยงสัตว์ได้มีแนวโน้มการเติบโตอย่างก้าวกระโดด การพัฒนาอาคารชุดที่เลี้ยงสัตว์ได้ จึงจำเป็นต้องมีบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยร่วมด้วย เช่น บริการฝากดูแล ร้านขายอาหารและอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง บริการอาบน้ำตัดแต่งขน ธุรกิจที่ 3 ร้านอาหารสำหรับทานคนเดียว หลังเกิดสถานการณ์โควิด -19 พฤติกรรมคนส่วนใหญ่หันมาชื่นชอบการรับประทานอาหารคนเดียว ซึ่งไม่แปลกที่ธุรกิจร้านอาหารสำหรับนั่งทานคนเดียวจะเติบโตต่อเนื่อง กลายเป็นเทรนด์ที่นิยมในปัจจุบัน ธุรกิจที่ 4 การท่องเที่ยวคนเดียว การท่องเที่ยวคนเดียวเป็นกิจกรรมที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบ และมีความถี่ในการเที่ยวปีละมากกว่า 5 ครั้ง ซึ่งคาดว่าเทรนด์การท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ธุรกิจที่ 5 บริการเพื่อนรับจ้าง ธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ใช้บริการเพื่อต้องการปรึกษา หาคนรับฟัง และขอให้ช่วยงานหรือไปเที่ยว ซึ่งตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบคนโสด และทั้ง 5 ธุรกิจนี้ถือเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ อย่าลืมติดตามความรู้ดีๆที่ LWS Wisdom